สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เช้านี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ อาหารสำหรับคนป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ย เราก็จะกินอาหารได้ ไม่ได้หลากหลายนะคะ เหมือนคนทั่วไปนะคะ สำหรับแอนก็เริ่มต้นที่จะกินอาหารที่ อ่า สำหรับผู้ป่วยจริงๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นฟักทองต้มเนาะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยนะคะ ทำเองนะคะ นี่สามีก็เป็นคนทำให้นะคะ ขออภัยค่ะ อันก็จะไม่กินเปลือกนะคะ ซึ่งเปลือกมันแข็งมากนะคะ ฝรั่งเขาก็จะไม่ ไม่เข้าใจในเรื่องของการปอกนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ เราก็กินแต่ กินแต่เนื้อที่มันอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จแอนก็จะไปหาหมอนะคะ แต่เมื่อคืนกินยานอนหลับไปประมาณสามเม็ดนะคะทุกคน หลับดีมาก หลับตั้งแต่ ทุ่มนิดๆนะคะ ก็ทีเดียวเลยค่ะ ยาวจนถึง หกโมงเช้า ก็ตื่น วันนี้นะคะไปหาหมอยังไม่รู้เลยว่าหมอจะ สั่ง เพิ่มยาหรือว่าลดยาอะไรยังไงนะคะ แต่ใดๆก็คือ ยังคงต้องกินแคลเซียมนะคะ อยู่ต่อเนื่อง หมออาจจะนัด ฟังผลชิ้นเนื้อนะคะ ที่เขาตัดออกไปนะ ซึ่งเขาก็จะต้อง เอาไปเข้าแลบอีกทีนึงนะคะว่า มันจะต้องมีวิธีกระบวนการรักษาแบบไหนนะคะ กลืนแร่หรือว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะว่า ในส่วนของคอของแอร์นะคะ มัน เรียกอะไรอะ ต่อมน้ำเหลืองเอ่ย ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ไทรอยด์เอยอย่างเงี้ย ก็ถูกเอาออกไปหมดเลย แล้วก็มันจะมีเศษเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มัน ที่มันเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ ทุกคน พอด้วยความเครียดของเรานะคะ หมอบอกว่าพอมันเครียดปุ๊บเนี่ยมันไปอย่างรวดเร็วเลย แล้วก็ การทำเลเซอร์ต่างๆนะคะ พวกนี้นะคะ มันก็จะไปกระตุ้นทำให้ เซลล์มะเร็งเนี่ย จากที่มันจะ เจริญเติบโตค่อยๆค่อยๆนะคะ มันก็จะ โตขึ้นเป็น สองสาม เท่าในเร็วเลย หนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะโตขึ้น สองสาม เท่าเลย ซึ่ง ตอนนี้ ในเรื่องของ ประกันนะคะ เราก็ต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะ ถามว่ามีเงินไหมนะคะ มีเงินเก็บพอประมาณนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีแฟนเป็นฝรั่ง แต่ว่าเราก็ไม่ได้รวยนะคะ และทำประกันชีวิตเอาไว้เนี่ย ก็คือมันจะ ฉุกเฉินเวลาที่เราไม่อยากจะใช้เงินสด ซึ่งเราก็มี เงินเก็บอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ได้ถึงล้านนะคะ บอกตรงๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตาสีตาสาเนี่ย แอนไม่รู้ว่าจะจะยังไงนะ แอนคือแอนไม่ได้ว่านะคะ สำหรับคนที่เขามีเงินเก็บน้อย หรือว่าเขาไม่ได้มี ตัวช่วยตรงอื่นนะคะ อย่างเช่นครอบครัวอย่างเงี้ย ที่จะต้องมา support นะคะ ถามว่าประกันชีวิตที่ทำเนี่ย ซึ่งแอนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องรอ เนาะ เราทำประกันชีวิตมาเนี่ยจะปีแล้ว แล้วพอเราป่วยเนี่ย คุณบอกว่าเราต้องไป เราต้องไปเช็คก่อน เราต้องไปเช็คประวัติคุณก่อน แล้วทำไมคุณไม่เช็คตั้งแต่ตอนที่ ที่เราทำประกันไป ซึ่งเราก็แจ้งไปแล้วว่าเราทำประกันกับ เอ ไอ เอ ก่อนที่เราจะย้ายมา อาริอันอยุธยาเนี่ย หลายปีนะ ห้าหรือว่าหกหรือว่าเจ็ดปีนี่แหละ ซึ่งคุณก็ไปเช็คได้เช็คก่อนหน้านั้นนะคะ แอนสังเกตหลายๆประกันนะคะ เวลาที่มีปัญหานะคะ ต้องรอประกันเช็คก่อน ซึ่งแอนก็ไม่เข้าใจว่าจะรอเพื่อ นั่นแหละระหว่างที่ฉันน่ะทำประกันใหม่กับคุณน่ะ ทำไมคุณไม่เช็ค คุณบอกว่าเออรอโรคร้ายสามเดือน สามเดือนเนี่ยที่รอโรคร้ายเนี่ย ฉันน่ะเข้าใจว่านั่นน่ะหมายความว่าประกันน่ะ มันจะเช็คเราว่าเรามีการ มีโรคร้ายหรือเปล่าภายในสามเดือนนั้น เราถึงจะผ่านประกัน แต่นี่พอจะปีนึงแล้วอะค่ะ พอเราจะใช้ประกันชีวิตก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อน check up อย่างน้อยสามเดือน อ่ะ และสามเดือนที่คุณบอกเรา ว่าคุณให้เรารอโรคร้ายสามเดือน อันนั้นคืออะไร รอดูอะไร รอดูว่าเราจะเป็นไหม แล้วรอ แล้วเราก็ไปเช็คย้อนหลังอย่างนั้นเหรอคะ ซึ่งแอนว่าประกันชีวิตเขาทำแบบนี้มันไม่ make sense แต่ก็เข้าใจว่าเขาต้องเช็ค แต่งานของคุณทำไมคุณไม่เช็คก่อน เวลาคน คนไปทำประกันกับคุณเนี่ย ทำไมคุณไม่เช็ค คุณเช็คเพื่ออะไร คุณเช็คเพื่อที่ว่าคุณจะได้ support ลูกค้าของคุณ ไม่ว่าเขาจะจ่ายมากจ่ายแพง เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าเขาจะหามาได้เนี่ย เขาจะต้องมาจ่ายค่าทำประกันชีวิตเนี่ย มันก็ไม่ใช่น้อยนะคะ และอย่างแอนอะเงินก็ไม่ใช่น้อยที่แอนจะต้อง deposit ไปก่อน แอนต้องจ่ายไปก่อนอะ ถามหาความเดือดร้อนไหม มันก็มีความเดือดร้อนค่ะ ทุกคนก็มีความเดือดร้อนทั้งนั้น และสามเดือนที่คุณบอกว่าให้ผ่านโรคร้ายเนี่ย ถึงจะผ่านประกันได้ สามเดือนอันนั้นนะคืออะไรคะ สามเดือนอันนั้นคือรออะไรคะ รอให้ผ่านก่อนว่าคุณจะเป็นไหมรอให้ผ่านก่อนว่าคุณจะเป็นไหมแล้วคุณไม่ได้เช็คเลยเหรอคะคุณไม่เคยมีเขาเรียกอะไรอะประสบการณ์เลยเหรอคะว่าลูกค้าคุณก็เคยเป็นทำไมคุณไม่มีมาตรการให้เช็คก่อนให้เช็คก่อนก่อนที่คุณจะตอบรับสามเดือนนั้นเนี่ยค่ะมันเป็นปัญหามากมันเป็นปัญหามากแต่ถ้าเกิดเราไม่เคยเป็นนะโอเคแอนรู้ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้หรือถ้าเขามีอะไรก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปไม่ได้และคืออะไรที่จะมีสิทธิ์เป็นไปไม่ได้ก็ในเมื่อสามเดือนคุณบอกว่าสามเดือนเราผ่านเกณฑ์แล้วนั่นหมายถึงว่ายังไงซะเราก็จะต้องเคลมได้คือทุกคนนะเข้าใจแบบนั้นนะว่าสามเดือนแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราผ่านในโรคร้ายของสามเดือนแล้วไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเราสามารถที่จะเบิกได้เคลมได้ไม่ใช่ว่าให้เราจ่ายก่อนหรือไม่บอกว่าให้เราไปคุยกับโรงพยาบาลและถ้าเกิดเราไม่มีเงินพอขนาดนั้นนะคะเราจะทำยังไงเราจะทำประกันไปเพื่ออะไรทุกคนทำประกันไปเพื่ออะไรคะก็เพื่อมาแอบสอบตัวเองมาประกันชีวิตตัวเองว่าเวลาเราป่วยเนี่ยเราสามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้โดยที่โดยที่เราเนี่ยสบายใจในเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่พอมาเจอแบบนี้แล้วก็แค่มีความความรู้สึกนะคะอยากถามว่าสามเดือนที่คุณให้เรารออะว่าผ่านหรือไม่ผ่านอะคุณเอาอะไรมาวัดคุณแค่นั่งดูเราว่าเราจะป่วยเป็นโรคร้ายหรือเปล่าใช่ไหมคะแบบนั้นหรออันนี้ก็คือฝากถึงประกันชีวิตหน่อยนะคะมันมันแอนว่ามันไม่ถูกต้องนะและหลังจากนั้นนะก็เกือบปีกว่าแอนจะมาตรวจเจอซึ่งก็ตรวจเจอตอนเดือนกันยาไปปลายด้วยซ้ำไปก็อาจจะเป็นเดือนกันยาต้นๆซึ่งเวลาที่เราเครียดหรืออะไรหมอก็บอกมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเขาก็ไม่ให้เราเครียดซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงแล้วคุณก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอประกันเช็คก่อนเก้าสิบวันอัพโทรไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็เก้าสิบวันอัพและถามหน่อยว่าไอ้ไอ้ร้อยแปดสิบวันน่ะที่คุณให้เรารออะรออะไรคะฉันน่ะก็เราก็คิดว่าเออแอนก็คิดว่าไอ้กาไอ้ไอ้ร้อยแปดสิบวันไอ้สามเดือนนั้นน่ะเขาจะไปเช็คย้อนหลังเราแล้วเขาค่อยมาตอบรับเราซึ่งมันไม่ใช่มันเป็นกลายเป็นว่าเขามานั่งดูเราว่าเราจะป่วยเราจะป่วยตายไหมเราจะเป็นโรคร้ายตอนไหนฝากไว้หน่อยนะคะจริงๆแล้วมันมันมันไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวกินเสร็จเนี่ยก็ต้องไปหาหมอ เนาะ เดี๋ยวหมอว่ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ แต่ว่า รู้สึกเครียดกับ ประกันชีวิตมากเลย ทุกๆที่ก็เป็นแบบนี้ก็ไม่เข้าใจ